She calls out to the man on the street. Sir, can you help me? It's cold and I'm nowhere to sleep.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะในรายการ Beyond the Secret กับดิฉันสิริพรรุ่งสว่างรายการที่ให้ความรู้เหนือความลับของชีวิตจิตวิญญาณทั้งโลกและจักรวาลค่ะและเช่นเคยค่ะวิทยากรประจำรายการของเราท่านอาจารย์ศาสดาอริยไมตรีผู้เป็นจิตวิญญาณแห่งสรรพสิ่งค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของรายการนะคะขอประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับการจัดสัมมนาทางจิตวิญญาณครั้งที่2นะคะเรื่องการรวมพลังแห่งรักถอดรหัสลับวันสิ้นโลกในวันอาทิตย์ที่7สิงหาคมที่จะถึงนะคะเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณโรงแรมมารวยการ์เด้นผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ที่ 0839216945 0838218881 และ 080